แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ ล่าสุดค่ะ รัฐบาลเตรียมที่จะช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท ส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาตอนนี้ก็มีการทวงถามนะคะ เงินไร่ละ 1,000 บาทนี่แหละค่ะ จะได้วันไหนได้เมื่อไหร่ได้อย่างไร ซึ่งวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามทั้งเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลัง ที่มีการลงทะเบียนไว้แล้วขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วกว่า 800,000 ราย รอการชดเชยไร่ละ 1,000 บาท และสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะคุณผู้ชม ที่กำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกหลายคนปลูกไปแล้ว หลายคนแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไปแล้วนะคะ แล้วก็รอคอยการชดเชยไร่ละ 1,000 บาท จากทางรัฐบาลได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรได้วันไหนติดตามกันเลยค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกคนทั่วประเทศ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาวันนี้ 10 มิถุนายน 2568 พี่น้องเกษตรกรชาวนาในพื้นที่จังหวัดชัยนาทจำนวนมากนะคะ ต่างก็เริ่มทวงถามไปยังทางรัฐบาลก่อนหน้านี้ ที่เปิดให้ชาวนาขึ้นทะเบียนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง รับเงินชดเชยไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนไม่เกิน 10 ไร่หรือว่า 10,000 บาทต่อครัวเรือนแล้วก็มีการลงทะเบียนสิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2568 แต่ณตอนนี้ล่วงเลยเวลามาจนถึงเดือนมิถุนายนแล้ว ก็ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาไร่ละ 1,000 บาทแต่อย่างใดและในขณะนี้นะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายกลุ่มก็ลงมือทำนาไปแล้วมีการใช้เงินในการซื้อปุ๋ยซื้อยามาฉีดมาหว่าน จนพบว่าในส่วนของต้นทุนด้านการผลิตนะคะ ก็สูงขึ้นแล้วก็ราคาข้าวตกต่ำแต่อย่างไรก็อยากให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็มีการทวงถามตรงนี้ค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปังให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่ทางรัฐบาลให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือ แล้วก็มีการพูดไว้ว่าประมาณเดือนมิถุนายนนี้จะนำเข้าที่ประชุมนบข.แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามจากทางกระทรวงพาณิชย์นะคะ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนช่วยอย่างไรช่วยแบบไหนแน่นอนค่ะ เข้าที่ประชุมนบข.ส่งผ่านต่อครม.ก็จะดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้เลย และธกส.ก็จะจ่ายเงินโอนตรงให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่มีการขึ้นทะเบียน แล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไว้สำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรัง ใครที่เป็นเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต 2568 ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทางรัฐบาลให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ
นาปรังค่ะนาปรังจะได้ไหมงานเงินนาปรัง
ครับผม เงินช่วยเหลือไร่ละพันเนี่ยผมแน่ใจนะครับว่าได้แน่นอนเพราะผมได้คุยกับท่านประธานนบขคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังมานะครับว่ายังไงก็จ่ายแน่นอนเพียงแต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนะครับขั้นตอนให้ทำให้มันถูกกฎหมายเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะนบขก่อนแล้วค่อยมาครม
อนุนบขฝ่ายผลิตก่อนนะครับ
อนุก่อน ค่ะ
แล้วก็มานบขคณะใหญ่แล้วก็ถึงจะส่งไปที่คณะรัฐมนตรีนะครับพอคณะรัฐมนตรีอนุมัติเสร็จก็จะเรียกธกสมาดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องครับผม
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดหลังจากที่ครมอนุมัติแล้วหลังจากนั้นอีกนานไหมคะกว่าจะได้เงินนะคะ
อยู่ที่กระบวนการของธกสแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็
สัก2 สัปดาห์ได้ไหมคะ
ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
ก็เท่ากับจากถ้าอนุมาก่อนเนี่ยสัก2 สัปดาห์ถ้าอนุมาสัก2 สัปดาห์พออนุเสร็จไปนบขนบขกว่าจะมาครมสัก2 ถึง 4 สัปดาห์พอครมอนุมัติแล้วอีกสักประมาณสัก2 สัปดาห์ขึ้นอยู่กับ การคุยกัน
ครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันมีการเร่งการประชุมได้นะเพราะว่าในอดีตเคยก็คือผมเสนอท่านรัฐมนตรีคลังไปแล้วนะครับว่า
การตกลง ค่ะ เคยไว ค่ะ
ให้เช้าเนี่ยนะครับประชุมอนุนบขเลยแล้วบ่ายเนี่ยเพราะว่าตัวเองท่านรัฐมนตรีคลังเป็นประธานนบขชุดใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ให้ตั้งรอรับเลยบ่ายประชุมคณะใหญ่ต่อเสร็จแล้วส่งเรื่องเข้าครม.เลย
ค่ะ แล้วคนที่เสนอเข้าครม.นี่เป็น
คือท่านรัฐมนตรีคลังครับผมใช่ครับประธานนบข
คลังอ๋อโอเคประธานนบค
ใช่มันเร่งเวลาถ้าตรงนี้เร่งเวลาได้มันจะย่นเวลาได้เดือนครึ่งเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อโอเค
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับได้แน่
ก็เป็นความหวัง
และนอกจากนี้ค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี รัฐบาลย้ำพี่น้องเกษตรกรนะคะ ในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีตอนนี้ณปัจจุบันนี้ต้องเร่งขึ้นทะเบียนเกษตรกรในปีการผลิต 2568/69 เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสิทธิมาตรการสนับสนุนจากทางภาครัฐอย่างเช่นไร่ละ 1,000 บาทด้วยล่าสุดนะคะนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่ารัฐบาลโดยกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเร่งดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรประจำปีการผลิต 2568/69 เพื่อให้หน่วยงานสามารถนำข้อมูลทะเบียนเกษตรกรที่มีการขึ้นไว้แล้วก็ปรับปรุงไว้ไปวางแผนในการพัฒนาเกษตรกรแล้วก็เพื่อรับสิทธิประโยชน์ในการสนับสนุนจากทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็นไร่ละ 1,000 บาทค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะช่วงนี้เข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกแล้วให้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรภายใน 15 วันหลังจากวันเพาะปลูกและไม่เกิน 60 วันหลังจากที่เราจะเริ่มเก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งในส่วนของรัฐบาลนะคะก็ในช่องทางในการขึ้นทะเบียนไว้ 3 ช่องทางและมีข้อมูลข่าวสารในการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่าน 3 ช่องทางนี้จากกรมส่งเสริมการเกษตรด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ชวนเกษตรกรทุกท่านขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรใน 3 ช่องทางดังต่อไปนี้ ช่องทางแรกสามารถที่จะไปแจ้งกับเจ้าที่เกษตรตำบลเกษตรอำเภอได้ทุกที่ในท้องถิ่นของท่าน เรื่องที่ 2 สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียน โดยทำด้วยตัวเองผ่านแอป e-form อันที่ 3 แอปพลิเคชัน FarmBook ซึ่งพี่น้องเกษตรกรก็สามารถทำเองได้กับมือในมือถือของท่าน เพื่อรักษาสิทธิ์ รักษาโอกาส และรับการช่วยเหลือจากภาครัฐ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมข้อมูลทะเบียนเกษตรกรเป็นนกลไกที่สำคัญนะคะในการขับเคลื่อนนโยบายของทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาผู้ประสบภัยพิบัติการสนับสนุนปัจจัยด้านการผลิตอย่างเช่นไร่ละ 1,000 บาทการส่งเสริมด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมหรือแม้กระทั่งการวางแผนในเรื่องของเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมในระดับประเทศด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรระยะสั้นระยะยาวระยะกลางขอความร่วมมือเกษตรกรทุกคนไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรหมู่บ้านไหนที่มีการประชาคมแล้วก็อย่าลืมตรวจสอบเช็คทะเบียนเกษตรกรของตัวเองให้เรียบร้อยเพื่อความพร้อมในการรับสิทธิมาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐนั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ดันนำมาฝากเลยนะคะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ